หอมใหญ่นะครับเด็กๆก็ไม่ชอบกิน คนโตก็กินยากด้วยเพราะว่าเขาจะมีรสชาติเผ็ดนะครับเผ็ดร้อน เราก็เลยต้องมาทำแปรสภาพนะครับให้เป็นของอร่อยเด็กกินได้ด้วยการชุบแป้งทอด หอมใหญ่ปอกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะหั่น หั่นเป็นแว่นๆ แต่หั่นเล็กหั่นใหญ่ก็ตามชอบเลยนะครับ แน่นมากเลยนะครับนี่ นี่ก็จะหั่นจะมีวงเล็กวงใหญ่นะครับเพราะว่าเขาจะมีรัศมีนี่ไม่เท่ากัน เราก็จะตามวงเลยนะครับ แล้วแต่ นี่ มา เราก็จะแกะได้วงแบบนี้นี่ นี่นี่ อันนี้เราก็จะดูทิศทางนะครับเป็นทางไหนครับเราก็ดันออก นี่ดันออกงี้ง่ายกว่า ดันไปเลย อึ๊บอืมวงสุดท้ายไม่ออก นี่นะครับเป็นวงๆนะครับก็เมนูนี้ก็แนะนำนะครับเวลาทำก็ให้ใส่แว่นตาด้วยนะครับเพราะตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มอยากจะร้องไห้แล้วเนี่ยคิดถึงแม่ อืมไม่ใช่นะครับเพราะว่าหอมใหญ่เขา โอ้โห นะ รู้ๆกันอยู่นะครับทั้งหอมใหญ่หอมแดงนะครับไม่รู้เขามีน้ำอะไรไม่รู้ทำให้เราร้องไห้ได้ น้ำตาไหลเลยอืม นี่เราก็เอาทุกวงเลยนะครับเอาทุกวงที่เป็นวงอ่ะ นั่นแหละที่เป็นวงเก็บหมดเลย หอมใหญ่ก็จะมาคลุกด้วยแป้งทอดกรอบ คลุกเคล้าไปเลย แบบนี้นะครับเขย่าเลย เสร็จแล้วเราก็แยกออกมา แยกออกมา โอ้ย ทีมงานทะเลาะกันครับแต่เย็นเย็นสันติ กินข้าวหม้อเดียวกัน อย่ากัดกัน อันนี้ก็จะเป็นแป้งที่เหลือนะครับเราก็จะเติมลงไปนิดหน่อยใส่เกลือลงไป แล้วก็มีพริกไทยนะครับพริกไทย อ่าพริกไทยด้วยใส่พริกไทยลงไป แบบนี้นะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันรอเลยนะครับ กว่าน้ำมันจะร้อน เมนูทอดอันนี้ก็ต้องเปลืองเปลืองน้ำมัน เปลืองน้ำมันนะครับก็เปลืองนั่นแหละแต่น้ำมันใช้รอบหน้าได้เพราะว่าเราไม่ได้ทอดไฟแรงที่ว่าน้ำมันจะดำนะครับ ใส่หมดเลยนะครับเพราะว่าวงเขาใหญ่เดี๋ยวกินพื้นที่เยอะ แต่ใส่น้อยเนี่ยมันทอดได้ชิ้นสองชิ้นแป้งที่เราใส่เกลือแล้วก็พริกไทยนะครับน้ำนี่เป็นน้ำเย็นนะครับนี่น้ำเย็นเย็นเฉียบเลยใส่น้ำแข็งไปด้วย ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆคน ปริมาณก็ กะกะเอานะครับพอ เหลวไม่ข้น คนแรงๆอันนี้ก็จะดูจืดไปหน่อยหนืดไปหน่อยไม่จืด น้ำแข็งใส่มาได้อืมแล้วก็คนไป นี่นะครับ ไม่เหลวไม่ข้นเกินไป เอ๊ะมันจะเหลว เหลวปะเนี่ย เหลวไปนะเหลวไปไม่ใช่ปัญหาครับเติมแป้งได้ เติมไป อืม ถ้าใส่แป้งไปแล้วยังข้นอีกก็เติมน้ำอีกเติมไปเรื่อยๆ นี่ <laughs> พอมี ติดมันด้วยนะครับนี่นะครับเมื่อกี้ไม่มีติดมาเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเทสน้ำมันกันนะครับว่าน้ำมันร้อนแล้วหรือยังถ้าใส่ไปแล้วเขาขึ้นมาลอยนี่ก็คือใช้ได้เลย โอ้โหนี่ใส่แล้วนะครับลอยบุ๊บบุ๊บนี่โอเคเลย โอเค มาครับนี่นะครับก็เป็นหอมใหญ่ที่เราคลุกแป้งไว้แล้ว เราจะการชุบนะครับชุบแล้วไปเลย ชุบ ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ ขนาดก็ไม่เท่ากันนะครับเพราะว่า เราเล่นทุกขนาดเลย ใส่พอดีพอดีกระทะนะครับ ถ้ามีเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปเท่านั้นเนี่ย ต้องใช้ตะหลิวแซะลงมานะครับ เพราะเขาไม่ลอยเอง นี่นะครับแซะให้เขาลอย นี่นะครับก็ทอดแบบเหลืองแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเกือบไหม้เนี่ยไหม้หรือเปล่าวะเนี่ยไม่ไหม้หรอกอ่า เราต้องการความกรอบนะครับเราก็เลย เอาแบบเหลืองเหลืองเลยเนี่ยโอ้โห นี่ก็เป็นชุดสองนะครับ นี่โอ้โหเด้งมาเองเลยนะครับไม่ต้องช่วย ชุดสองก็ไฟเขาก็จะแรงเพิ่มกว่าเดิม ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เพราะชุดแรกก็ไฟยังไม่แรงพอ ชุดสองเขารู้ตัวเลยนะครับพอเขาได้แล้วเขาก็เด้งมาเลยเนี่ย รุ่นนี้เด้งยากดีดักนี่ช่วยเลย พอเขาขึ้นมาแล้วแล้วก็ แยกแยกเขาออกจากกัน รุ่นสองนี่แป้งเขาจะสวยกว่ารุ่นแรกนะครับ อาจจะอยู่ที่การใส่ไฟ ไฟก็อาจจะแรงกว่ารอบแรก เมื่อกี้เดือดพักๆๆเลยใส่ไปแล้วเขาก็นี่นะครับพองแป้งก็จะพองอย่างนี้นะครับถ้าไฟไม่แรงพอก็ออกด้านๆนะครับเหมือนรุ่นแรกเนี่ยด้านๆนี่นะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยนี่ครับ ไปดูความกรอบ อือหือ อือหือ หอมใหญ่เนี่ยพอเขาสุกแล้วเขาจะมีความหวานนะครับไม่มีความเผ็ดอะไรแล้ว แป้งก็มีรสชาตินะครับแต่เกลือพริกไทย รุ่นสองสีจะดีกว่ารุ่นแรกนะครับ ก็คือ ตัว หอมใหญ่อะถ้าโดนน้ำมันโดยตรงเนี่ยก็จะทำให้ไหม้นะครับก็คือถ้าเขาแตกอะเขาก็จะไหม้ นี่นะครับถ้าแป้งเขาแตกแบบและน้ำมันอะโดนสัมผัส สัมผัสหอมใหญ่โดยตรงก็จะไหม้เพราะว่าหอมใหญ่เขามีความหวานนะครับ นี่ แล้วก็เราก็น้ำมันยังไฟอยู่นะครับยังโอ้ใช้ได้อีกหลายรอบ เพราะว่าความร้อนเราไม่ได้เยอะ ฉะนั้นว่าการใช้น้ำมันเยอะๆก็ อย่าไปเครียด น้ำมันไม่เสีย โอเคแล้วต่อไปก็ รุ่นสามเลยรุ่นสามนี่ก็ขี้เหร่ขี้เหร่ไม่เป็นไรรวมๆกันไปเลยอืมนี่ รวมๆกันไปคลุกเคล้าเลย รุ่นสามก็ตามมีตามเกิดแล้วไป มีวงบ้างแตกๆบ้าง วงเล็กวงใหญ่ทอดได้หมดนะครับรสชาติเดียวกันครับหน้าตาไม่สวยแค่นั้นเอง วงขาดก็มี อืม เฮ้ย กากเขาก็อร่อยนะครับมา เราจะทำเป็นแบบเขาเรียกดิแป้งกรอบแป้งกรอบนี่นะครับตัวนี้นะครับเลอะเทอะนิดหน่อยเราใส่สูงๆครับแล้วก็โยนอย่างนี้เลย นี่ นี่ครับเป็นแบบแป้งกรอบ ต้องใส่สูงๆ โอเค เนี่ยรุ่นสามนี่ยังกับเทมปุระเลยนะครับ ต้องแยกออกจากกันอีก หอมใหญ่ทอดนะครับหอมใหญ่ชุบแป้งทอดแบบนี้นะครับง่ายๆแป้งกรอบนอกนุ่มในนะครับก็คือแป้งอ่ะไม่ได้กรอบนอกนุ่มในนะครับแป้งกรอบเลยแต่ข้างในเนี่ยนุ่มนะข้างในตัวหอมใหญ่นุ่มนะครับมาพร้อมน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มก็จะเป็นซอสพริกกับซอสมะเขือเทศนะครับหรือใครอยากกินมายองเนสก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับตามชอบ หอมใหญ่ชุบแป้งทอดขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ จินนี่กับโอ้นี่จ้าโอ้ท้อ อือหือไม่มีใครสนใจซอสพริกเลยนะครับ เอาซอสพริกหน่อยจ้าซอสพริกหน่อย อ่า คือแป้งกรอบนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้โหทีนี้ก็ปากเปิดเลยนะครับ